อ่าโอเคครับก็สวัสดีนักเรียนนะครับอันนี้เป็น วิดีโอนะครับสำหรับให้เรียน ดูตรวจสอบนะครับในส่วนของข้อมูลนะครับเผื่อบางทีเรา เอาไว้ใช้ สอบเก็บคะแนนด้วยนะครับเป็น เรื่องเกี่ยวกับเศษส่วนพหุนามนะครับที่เราเรียนจากไว้ที่โรงเรียนนะครับ อ่ะมีอะไรบ้างนะครับก็ตัวอย่างนี้นะครับก็จะเป็นตัวอย่างที่ เคย คุยกันไว้ที่เรียนแล้วนะครับสำหรับนี้เป็นตัวอย่างที่สี่เนาะ แล้วก็ ใครที่ยังไม่ได้ก็ดูทบทวนทีนึงนะครับหลักการเป็นยังไงบ้างนะครับก็คือ อันอื่นก็ลองโจทย์มาก่อนเนาะหาคำตอบที่ทำให้สมการเป็นจริงก็คือ x มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้น หาเลยนะครับก็ แรกคือห้าส่วน x ลบหกนะครับ ส่วนต่อมานะครับให้เราแยกตัวประกอบซะนะครับ บนเป็นลบ สามเอ็กซ์ ข้างล่างเป็นเท่าไหร่ดีนะครับก็ อันนี้หนึ่ง หนึ่งกับ แปดลบหกถูกไหม ก็จะกลายเป็น x บวกแปดคูณกับ x ลบหก ข้างล่างก็เป็น สี่ x บวกแปดอ่ะ โอเคนะครับวิธีการต่อมานะครับเราก็ ทำไงดีเอ่ยส่วนมันเป็น ติดเป็นในรูปของตัวแปรนะครับเราจะคิดยากนะเพราะนั้นก็ทำให้ส่วนหายไปก็คือนำคอรนอนะครับ คูณ ทั้งสองด้านนะครับ ซึ่งโอเคนะครับซึ่งคอรนอก็คือ ในที่นี้เนาะคือทั้ง x บวกแปดและ x ลบหกนะครับ คูณทั้งสองด้าน อ่ะโอเคเนาะลายมืออาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ อาจจะปรับบ้างเล็กน้อย อ่ะเพราะนั้นนักเรียนเอาตัวนี้ขึ้นไปคูณนะครับ อ่ะตัวนี้เนาะขึ้นไปคูณ จะได้ผลลัพธ์ออกมานะครับก็จะออกมาเป็น ตัวนี้นะครับขึ้นไปปุ๊บมันก็จะตัดด้วย x ลบหกกับ x ลบหกเพราะฉะนั้นมันก็เหลือเป็น ห้าคูณกับ x บวกแปดอยู่นะครับ แล้วก็นำตัวนี้นะครับคูณ ไปมันก็ตัดกันเบ็ดเสร็จเลยนะครับมันจะเหลือเป็นลบ สามเอ็กซ์ ส่วน สี่ นะครับเอาตัวนี้ขึ้นไปคูณนะครับตัด x บวกแปดไปจะเหลือเป็น x ลบหกนะครับ ระหว่างที่ขึ้นมาถูกไหมครับมันก็จากข้างล่างขึ้นมาข้างบนใช่ไหมก็จะกลายเป็น ติดเงื่อนไขว่า x ไม่เท่ากับลบแปดและหกติดไปด้วยนะครับ หลังจากนั้น ก็คิดเลขตามปกติซิได้เท่าไหร่บ้าง นี่ก็จะกลายเป็น ห้าเอ็กซ์ บวก สี่สิบ ลบ สามเอ็กซ์ เท่ากับ สี่เอ็กซ์ ลบ ยี่สิบสี่ นะครับ อะไรนั้นก็ได้ก็รวมตัวแปรให้เรียบร้อยนะครับ รวมมาฝั่งนี้ดิอ่ะรวมไปฝั่งนู้นเนาะนักเรียนก็จะได้ออกมาเป็นเท่ากับ สอง เอ็กซ์ นะครับ เรามาฝั่งนี้ได้หกสิบสี่เอาตัวเลขย้ายมาฝั่งนี้เพราะฉะนั้น x เดียวมีค่าเท่ากับ สามสิบสองนะครับก็สามารถ ตรวจคำตอบได้นะครับว่า มีค่าเป็นเท่าไหร่บ้างเนาะ อ่ะในที่โรงเรียนไม่ได้สอนตรวจคำตอบใช่ไหมก็เดี๋ยวครูสอนตรงนี้แล้วกันนะครับว่าได้เป็นเท่าไหร่นะครับ นะครับ อ่ะเขียนมาแต่เห็นนักเรียน บางห้องตอบแบบตรวจคำตอบมาเสร็จแล้วเรียบร้อยก็ถือว่าโอเคนะครับ อันนี้เรานำค่าสามสิบสองไปตรวจคำตอบนะครับแล้วก็ เผื่อบางห้องยังไม่ถึงก็ตรวจคำตอบด้วยนะครับ ส่วนนี้ อ่ะโอเคนะครับ ตรวจคำตอบนะครับสมัยนี้เรียนเขียนย่อด้วยนะครับ ก็เขียนเต็มไปเลยนะครับจะได้ จะได้เข้าใจง่ายกว่านะครับแต่ถ้าสมมตินักเรียนเขียนตัวย่อนะครับไม่แนะนำ นะครับตัวคำตอบ นะครับก็จะกลายเป็นอ่ะนี่ก็ค่าไปแทน เอาค่า x เท่ากับสามสิบสองไปแทนไหนง่ายสุดก็แทนที่เราแยกตัวประกอบเสร็จแล้วแล้วกันเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับห้าส่วนด้วยนะครับ x คือสามสิบสองใช่ไหมลบหก ลบด้วยสาม อันนี้คือข้างบนเป็นสามสิบสองนะครับ ส่วนข้างล่างนะครับจะกลายเป็น สามสิบสอง บวกแปดเนาะเป็นสี่สิบเลยแล้วกันนะครับสามสิบสองลบหกกลายเป็น ยี่สิบหกนะครับเท่ากับสี่ส่วน สี่สิบอ่ะด้วยความรวดเร็วเนาะอีกฝั่งหนึ่งเป็นหนึ่งส่วนสิบ รอไว้แล้วนะครับ ส่วนฝั่งนี้แล้วคิดเลขไปนะครับห้าส่วนยี่สิบหกนะครับ ลบด้วยอันนี้คูณเลขกลายเป็นเก้าสิบหก อันนี้ก็สี่สิบไปคูณยี่สิบหกนะครับยี่สิบหกคูณสี่สิบ นะครับหก สี่ ยี่สิบสี่เนาะแปด หนึ่งพันสี่สิบเนี่ยนะครับเราว่ามันเยอะไปนะเพราะฉะนั้น ทอนเลขนิดนึงแล้วกันนะเราจะได้ คิดเลขง่ายกว่านี้นะครับ อันนี้ตัดเป็นสิบหกเนาะตัดเป็นสิบสาม อันนี้ตัดเป็นยี่สิบอันนี้ตัดเป็น แปดนะครับ อ่ะนักเรียนก็จะได้เลขที่มัน ง่ายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น ออกมาเป็นเท่าไหร่เอ่ยยี่สิบสี่ กับฝั่งนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่เอ่ยสองร้อยหกสิบนะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นอยากได้ศูนย์เพิ่มนะครับเติมศูนย์เพิ่มไปตัวหนึ่งสิบคูณไป นะครับนักเรียนจะประมาณเป็น สิบหกนะครับยี่สิบหก ส่วนสองร้อยหกสิบเท่ากับหนึ่งส่วนสิบพอดีเลยเนาะอ่ะอันนี้ก็ ตรวจคำตอบให้ครูด้วยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ส่งเอกสารเนาะก็ถือว่า ต้องตรวจคำตอบเพิ่มนะครับในแบบฝึกหัดต่อๆไปนะครับอย่างเช่นข้อต่อไปนี้นะอันนี้อันนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ได้อะไรบ้างนะครับข้อนี้ก็คือคำตอบคือสามสองถูกต้องนะครับตรวจคำตอบ ได้ข้อมูลตรงนะครับ อ่ะต่อมานะครับ ตัวอย่างการแก้โจทย์นะครับเผื่อไว้สำหรับเป็นข้อสอบเก็บคะแนนนะครับแต่ส่วนเลขโจทย์เราค่อยว่ากันนะครับ ก็อย่างที่บอกมันเป็นไฮไลท์ส่วนที่ยากที่สุดของม .สาม นะครับก็ต้องค่อยๆเรียน และโจทย์มันอาจจะซับซ้อนขึ้นนะครับเอามาแก้สมการให้ถูกก่อน อ่ะต่อมานะครับอย่างอันนี้นะครับโดยส่วนใหญ่ก็คูณไขว้ได้ถูกไหมอย่างข้อนี้นะครับแต่ว่าทางที่ดีก็คือนำอะไรเอ่ย คลนอนะครับ ก็คือสามกับ x บวกหนึ่งนะครับ คูณทั้งสองด้าน เขียนเลยไม่เป็นไรนะครับ เพราะนักเรียน เขียนพอดีแล้วกันนะครับเพราะนั้นคูคูณ ทั้งสองด้านปุ๊บสามก็จะขึ้นไปอยู่ ข้างบนฝั่งนี้ก็ติดเป็น x ลบสี่นะครับ แล้วก็อันนี้จะติดเป็น ลบสองอยู่นะครับ x บวกหนึ่งก็จะขึ้นมา ข้างบนฝั่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นออกมาเป็น สาม เอ็กซ์ ลบสิบสองลบ สอง เอ็กซ์ ลบสองนะครับคิดเลขนิดหนึ่งนะครับเป็นเท่าไหร่เอ่ย ฝั่งนี้จะกลายเป็น ห้า เอ็กซ์ ฝั่งนี้ก็จะกลายเป็น สิบ เพราะฉะนั้น x มีค่าเท่ากับสองก็อย่าลืมเช็คนะครับว่ายกตัวเลขขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับ x ติดเงื่อนไขอะไรบ้างก็คือห้ามเป็นลบหนึ่งนะเพราะฉะนั้น อันนี้โอเคถูกต้องนะครับ อ่ะ สมมติตรวจคำตอบข้อแรกนะครับนักเรียนก็ทำให้ครูด้วยแล้วตรวจคำตอบนะครับ แบบข้อที่ผ่านมา อันนี้ก็ไปแทนค่าว่าได้ค่าตรงกันไหม x เท่ากับสองไปแทน อย่างเงี้ยนะครับ อ่ะต่อมาข้อสามนะครับ ส่วนเป็น x ลบสามนักเรียนก็อะไรเอ่ยนำครนอถูกไหมครับ ที่มีค่าเป็น x ลบสาม คูณทั้งสองด้านนะครับ อ่ะจะได้มาเป็นเท่าไหร่เอ่ยนี่ก็จะได้ตัวเลขขึ้นมาแล้วกลายเป็น ห้านะครับ x บวกสองบวกกับสามคูณกับ x ลบสามถูกไหมอันนี้คือเอาครนอมาคูณนะครับเอา x ลบสามมาคูณ x ลบสามมาคูณแล้วก็ x ลบสามมาคูณก็จะเหลือ ตัวหนึ่งที่มันขึ้นมาข้างบนเนาะเวลาขึ้นมาข้างบนก็อย่าลืมนะว่า x อ่าห้ามเป็นสามนะครับ คิดเลขต่อนะครับห้าเท่ากับ x บวกด้วยสองแล้วก็บวกด้วย สาม เอ็กซ์ ลบเก้า อันนี้รวมกันเป็น สี่ เอ็กซ์ อันนี้ก็เป็นเท่าไหร่เอ่ย ลบเจ็ดอ่าฝั่งนู้นก็กลายเป็นสิบสองนะครับ ฝั่งนี้เป็นลบเจ็ดใช่ไหมย้ายมาฝั่งนู้นนะครับขอโทษ อ่ะ ฝั่งนี้เป็นลบเจ็ดนะครับย้ายไปฝั่งนู้นห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสองเพราะนั้น x เดียวมีค่าเท่ากับสามถามว่าตอบได้ไหมเอ่ยนะครับข้อนี้ ตอบไม่ได้นะเพราะว่ามันติดเงื่อนไขว่า x เป็นสามไม่ได้เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยต้องตอบว่า ไม่มีคำตอบนะครับ เพราะว่าอะไรเอ่ยก็อย่างที่บอกเนาะติดเงื่อนไขตัวนี้ไว้อยู่นะครับ x เท่ากับสามก็จริงนะแต่ว่าเวลาพอไปแทนปุ๊บมันจะได้เป็นห้าส่วนศูนย์นะครับก็ไม่นิยาม อืมอ่ะโอเคนะครับ อีกสักหนึ่งข้อนะมันเป็นข้อใหญ่ๆเลยเนาะส่วนที่เหลือเนี่ยก็ทำเองนะครับบางข้อก็เฉลยที่โรงเรียนไปแล้วนะครับอันนี้ก็มาตรวจอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่ะโอเคครับก็มาดูในส่วนของ ข้อเจ็ดนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวสองส่วนพอดีถือถือมากก็จะเมื่อยนะครับ a บวก c นะครับบวกด้วยนะครับ สอง a ลบหนึ่งเนาะแยกตัวประกอบนะครับเรียนได้ออกมาเป็นเท่าไหร่ดีเอ่ย หนึ่ง หนึ่งเท่าไหร่ดีสี่ลบสองเนาะจะกลายเป็น a บวกสี่กับ a ลบสอง เรียบร้อยแล้วอีกอันนึงเท่ากับหนึ่งส่วน a ลบสอง อ่ะแล้วก็นำครนอเหมือนเดิมหลักการ ที่นักเรียนเคยใช้แล้วมันง่ายนะก็ใช้อันนี้ไปตลอดได้นะครับหรือใครมีวิธีอื่นก็ได้หมดเหมือนกันนะครับแล้วก็มาเช็คคำตอบกันว่าตรงไหม นำครนอคือ a บวกสี่คูณกับ a ลบสองนะครับ คูณทั้งสองด้าน อ่ะคูณปุ๊บนักเรียนก็จะได้ออกมาเป็นสอง คูณกับ a ลบสองนะครับ บวกด้วย สอง a ลบหนึ่งนะครับใส่วงเล็บไปก่อนเนาะ อ่ะอันนี้ก็ไม่มีอะไรก็คือจบเนาะมันคูณปุ๊บก็ได้ตัวนี้เลย นะครับก็ถอดวงเล็บออกไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็มีค่าเท่ากับนะครับ เอาตัวนี้นะครับอย่างที่บอกเนาะ เอาไปคูณฝั่งนี้นะครับ โอเคเนาะตัวนี้นะครับ เอาไปคูณปุ๊บเพราะฉะนั้นก็จะเหลือ ตัวที่ขึ้นมาก็จะกลายเป็น a บวกสี่ อ่ะแล้วก็ติดเงื่อนไขว่า a ต้องไม่เท่ากับอะไรเอ่ยอยู่ข้างล่างนะครับไม่ได้ก็คือลบสองและ สองติดไปก่อน อ่ะเดี๋ยวนะแล้วเขียนตัวเลขข้างบนนะครับว่าได้สมการเป็นเท่าไหร่บ้าง สอง เอ ลบ สี่บวก สอง เอ ลบหนึ่งเท่ากับ a บวกสี่ อ่ะอะไรที่รวมกันได้ก็รวมกันนะครับอันนี้เป็นสี่ ย้ายฝั่งก็จะกลายเป็นเท่าไหร่เอ่ย เป็น สาม เอ เนาะ ส่วนอันนี้ก็เช่นกันนะครับ ลบสี่ตรงนี้เป็นลบห้าลบห้าย้ายไปฝั่งนู้นบวกห้าก็เป็นเก้า อ่ะจะได้คำตอบเดิมอีกแล้วนะครับ a เท่ากับสามอีกหนึ่งครั้งแต่ถามว่าอันนี้ตอบได้ไหมนะครับก็ไม่ติดเงื่อนไขเนาะ เพราะฉะนั้นก็ตอบได้นะครับ อ่ะ a มีค่าเท่ากับสามคือ อ่ะคำตอบสุดท้ายของเราไม่ติดเงื่อนไขด้วย นะครับก็ถือว่าโอเค อ่ะแล้วก็เดี๋ยวยังไงต่างๆนะก็วิดีโอนี้ไม่ไม่ยาวมากนะครับก็ให้เรียนลองดูนะครับในส่วนนี้เป็นการดูที่โรงเรียนก็ได้นะครับแล้วก็ดูทบทวนก่อนสอบ นะครับเป็นลักษณะของการทำโจทย์ข้อควรระวังนะครับมีอะไรบ้างถ้าทำได้ก็ น่าจะเอ่อเกรดน่าจะเพิ่มขึ้นดีนะครับสำหรับเรื่อง นี้นะครับเป็นเรื่องที่ยาก ของเทอมนี้แหละนะครับถ้าทำได้ก็โอเคแล้วนะครับโอเคครับวันนี้ก็ เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันที่โรงเรียนแล้วมีอะไรก็สอบถามได้นะครับ